เอาละครับเดินทางมาถึงลูกโทษที่จุดโทษครับ ฝรั่งเศสพบเบลเยียมครับ คนแรกครับเป็นทางด้านโอลิวิเยชีลูครับจังหวะนี้ยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห ทีโบกุกตัวไปถูกทางครับจังหวะนี้อันนี้เป็ดในคอมใช่ไหมครับใช่ครับผม โลเมลูลูกาโกเจอกับฮูโกยอเลสแล้วกดลูกนี้หายเลยครับ ไม่พลาดครับพี่โต้ ผู้สิทธิ์บอกไทยแลนด์ครับจัดไปครับอองตวนเกรสมันครับโยกไปขวาแล้วยิงลูกนี้นิ่มๆเลยครับเจส สกอร์ยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เป็นทางด้านตอกกองอาซาแหละครับโอ้โห ไปถูกทางแต่ก็เซฟไม่ได้ครับฮูโกยอเลสแบรดมาตุดี้ครับ ขยับมาแล้วยิงลูกนี้นิ่มๆครับสองเท่าครับ สกอร์ยังสูสีเลยครับพี่เขินจังมีผู้หญิงคนเดียว กลางคืนมีเยอะอยู่ครับเดี๋ยวจังหวะนี้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ยอริสไปถูกทางทุกลูกแต่เซฟไม่ได้สักลูกครับ เอาละครับศูนย์หน้านินจาเต่าประจำ PES Mobile อย่างคีเลียนเอ็มบัปเป้กดลูกนี้หายเลยครับ ไม่พลาดครับนินจาเต่าเอ็มบัปเป้ มาอยู่ที่เอเดนอาซาครับอาซาขยับมาแล้วกดลูกนี้ปัดได้ครับโอ้โหฮูโกยอเลสเอาละครับ เดือดแล้วครับตอนนี้ เอ็นโกโลกองเต้ครับแชมป์ยุโรปปอดเหล็กครับจังหวะนี้กดลูกนี้นิ่มๆครับกองเต้ไม่พลาด มันละครับอย่างนี้ครับ แล้วคนต่อไปยิงไม่เข้าแพ้นะครับเควินเดอะบอยไม่เข้าแพ้ครับจังหวะนี้โอ้โห จะเหลืออะไรครับเดอะบอย ปอปอกบ้าครับ ขยับเข้ามาจังหวะนี้แล้วกดลูกนี้ตรงกลางครับป๊อก ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อจัดไปครับผมยินดีครับ เอาละครับทีเลมันไม่เข้าแพ้ครับเข้าเพื่อสู้ต่อครับยูริทีเลมัน เกือบไปแล้ว แล้วคนที่เจ็ดแล้วครับของทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสครับเป็นลูคัสแอคนองเดสครับ ยิงเข้าเพื่อกดดันก่อนเลยนะครับ ลูคัสแอคนองเดสเจอกับทีโบกุกตัวละครับโอ้โหไม่พลาดครับแอคนองเดส เอาละครับ ไม่เข้าแพ้ครับ อาเซลวิเซลจากบูรุเซียดอร์ทมุนด์ขยับมาแล้วกดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เดือดจริงไหลจริงเลยครับสวัสดีหกร้อยกว่าท่านด้วยครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกระจายข่าวด้วยครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจด้วยเด้อ สวัสดีคุณนุ้ยระดับหัวใจ supporter ครับ เอาละครับวัยรุ่นปลาหวานครับ เบนเจอแมงปลา ว้าวหูนิ่มๆเลยครับไปคนละทางครับกูตัว เอาล่ะครับไม่เข้าแพ้นะครับ เป็นทางด้านดิดเมอร์เทนขยับมาลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เป็นทีมชาติฝรั่งเศสครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษทีมชาติเบลเยียมไปแบบสุดมันเลยครับจังหวะนี้ใครว่ามันนี่ขอใจรัวๆมาเลยเด้อ โอ้โหอย่างเดือดครับบอกเลยครับ